หวัดดีค่ะพี่น้องที่เมืองไทย หวัดดีตอนเช้า Good morning นะ ก็วันนี้มีพระคัมภีร์ดีๆนะ มีความจำเป็นมากที่จะต้องเรามาทานพระคำด้วยกันนะ ก็ รายการ8 นาทีที่มีใจให้กัน <laughs> โอเค ขอไม่เยอะค่ะเจนขอ 8 นาทีที่มีใจให้กันนะ ก็ตื่นมาตอนเช้า ทานกาแฟไปด้วยจิบกาแฟไปด้วยเจนจะอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังนะคะ ก็คิดถึงคุณแม่ด้วยฝาก สวัสดีคุณแม่ด้วยนะ เพราะว่าเจนรู้ว่าคุณแม่เจน ท่านอ่านหนังสือไม่ได้ เจนก็เลย อยากให้คุณแม่ฟังด้วยจะถือโอกาสนี้อ่านพระคัมภีร์แล้วก็แปลให้คุณแม่ฟังด้วยนะ ก็พี่น้องเจนด้วยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาต่อเรื่องแขนงเนาะก็เรื่องวันนี้พระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 6 นะ ต่อจาก เมื่อวานเนาะก็บทที่ 6 อ่านว่าอย่างนี้นะ ถ้าผู้ใด ไม่ได้คงอยู่ในเรา ผู้นั้นจะเป็นเหมือนแขนงที่ถูกโยนทิ้งและเหี่ยวเฉา แขนงเหล่านี้จะถูกเก็บไปโยนทิ้งให้ไฟเผา อันตรายมากนะคะ เราต้องอยู่กับพระเจ้า เราต้องติดกับพระองค์ทุกวันค่ะ พระองค์เตือนเราไว้ไหนในพระคำของพระเจ้าเนาะ เจนมาอ่าน ตรงนี้ให้ฟังนะ ข้อแปลมันเนาะ ก็ โอเค เหมือนแขนงที่ถูกโยนทิ้ง คำอุปมาเรื่องเถาองุ่นและแขนงแสดงให้เห็นชัดเจนว่าพระคริสต์ไม่ทรงเชื่อว่า ฟังนะพี่น้อง เมื่อแขนงติดอยู่กับเถาแล้วจะติดอยู่ตลอด ในคำอุปมานี้ พระเยซูทรงเตือน สาวกอย่าง ขึงขัง แต่ด้วยความรักว่า เป็นไปได้ที่ในที่สุดผู้เชื่อแท้จะละทิ้งความเชื่อนะพี่น้องนะ อ่านต่อก็หันหลังให้กับพระเยซูไม่คงอยู่ในพระองค์และจะถูกทิ้งไปในไฟนรกนิรันดร์ค่ะพี่น้อง ก็ การที่มาหาพระเจ้าไม่ใช่ว่าเข้ามาเชื่อไปโบสถ์ครั้งสองครั้งแล้วจะรอดไม่ค่ะ พระองค์เตือนแล้วเตือนอีกค่ะในพระคัมภีร์หลายๆข้อ รวมทั้งพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 24 ข้อ 24 25 พระองค์ก็ได้เตือนไว้แล้วเรื่อง การหลงหายของผู้เชื่อนะ การเขาเรียกว่าการละทิ้งความเชื่อค่ะ จะกลายเป็นอุ่นๆ พอท่านเป็นอุ่นๆ แล้วพระองค์ก็จะคายออกจากปากเนาะ อ่านต่อค่ะนะ เรา พบหลักการพื้นฐานที่ควบคุมความสัมพันธ์แห่งความรอดระหว่างพระคริสต์กับผู้เชื่อ กล่าวคือมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่อยู่กับที่ซึ่งอิงอยู่กับการตัดสินใจพี่น้องการตัดสินใจนะหรือประสบการณ์ในอดีตเท่านั้นแต่เป็นความสัมพันธ์ ข้าพระองค์เน้นพัฒนาความสัมพันธ์ต้องพัฒนานะคะ อย่างต่อเนื่องเมื่อพระคริสต์ทรงดำรงอยู่ในผู้เชื่อและให้ชีวิตของ พระองค์อยู่กับเขาความจริงสำคัญ ประการจากคำอุปมาพวกสาวกมีหน้าที่รับผิดชอบในการคงอยู่ในพระคริสต์ซึ่งเป็นการสนองตอบของเราต่อของประทานแห่งชีวิตและฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าให้ไว้เมื่อเรากลับใจใหม่ การคงอยู่ในพระคริสต์ฟังนะต้องคงอยู่กับพระองค์เนาะ เป็นผลทำให้พระเยซูดำรงอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะทำให้มีการเกิดผลในชีวิตของสาวกนะมีความ สำเร็จในการอธิษฐาน และความชื่นชมยินดีผลของการไม่คงอยู่ในพระคริสต์การไม่เกิดผลอันตรายนะไม่เกิดผลพระองค์ตัดแล้วเอาไปเผาไฟนะและถูกตัดทิ้งจากพระคริสต์และถูกทำลายพี่น้องคะพระคัมภีร์เตือนแล้วเตือนอีกไม่ว่าจะเป็นพระคัมภีร์ยอห์นพระคัมภีร์มัทธิวพระองค์เตือนเรื่องการหลงหายการสูญเสียความเชื่อ หลงหายยังไงสูญเสียความเชื่อยังไงก็คือหนึ่งตอนแรกก็ อ่านพระคำมั่งไม่อ่านพระคำมั่งเป็นเรื่องของการตัดสินใจค่ะเราเป็นเรื่องของการตัดสินใจว่าเราตัดสินใจเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าไหมนะมันมีความสำคัญมันเป็นเรื่องความเป็นความตายของเราค่ะพี่น้องใครก็ไม่สามารถจะช่วยเราได้ณเวลานั้นถ้าพระองค์มาจริงๆวันพิพากษาหรือว่า วันที่เราต้องเข้าเฝ้าพระเจ้า ที่บัลลังก์แท่นสีขาวเนาะทุกคนต้องเฝ้าเจ้าเพื่อการพิพากษานะพี่น้องก็อยากหนุนใจพี่น้องค่ะอย่าละทิ้งพระองค์ค่ะพระองค์ไม่ละทิ้งเรานะเราละทิ้งพระองค์ถ้าเราละทิ้งพระองค์เราสูญเสียความเชื่อเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องรับผิดชอบ ความเชื่อค่ะ เราต้องรับผิดชอบ เราต้องอ่านพระคำ เราต้องติดคบคีกับพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีความสำคัญมาก ถ้าเราอยู่คลุกคลีกับผู้ไม่เชื่อก็เหมือนเราไปเทียมแอกกับผู้ที่ไม่เชื่อ มันง่ายนิดเดียวที่เขาจะดึงเราออกจากพระเจ้า เขาจะชวนเราไปทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าทางโลก ตอนนี้กระแสทางโลกยิ่งแรงค่ะ ดึงเราออกจากทางของพระองค์ง่าย ที่ดีที่สุดค่ะ เข้ามาหากลุ่มพี่น้องที่มีไฟร้อนรนร้อนแรงเหมือนกันค่ะ จะได้หนุนใจกันซึ่งกันและกัน ชวนกันไปโบสถ์ ชวนกันอ่านพระคำค่ะนะ หนุนใจมากๆค่ะ โอเคค่ะ เจนอธิษฐานเผื่อนะคะ เช้าวันนี้ พระเจ้าพระบิดา ลูกเข้ามาหาพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า พระเจ้าเมตตาเรา พระเจ้าตัดในใจเราค่ะพี่น้อง พระบิดา ตัดในใจพี่น้องพระเจ้าค่ะ พระองค์เมตตา พระองค์บอกว่าแกะของเราย่อมได้ยินเสียงของเราพระเจ้า ลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่หลงหายพระเจ้า หรือคนที่เคยมาหาพระองค์ ตอนนี้ได้กลายเป็นอุ่นๆ หรือละทิ้งพระองค์พระเจ้า ลูกอธิษฐานเผื่อเขา หรือว่าใครมีญาติพี่น้องพระเจ้าที่หลงหายไป หรือเป็นอุ่นๆ พระเจ้า ลูกอธิษฐานขอไฟแห่งพระวิญญาณ ขอให้ไฟนี้ทำให้หัวใจเขาร้อนรน ร้อนแรงของพระเจ้าค่ะ ในพระนามพระเยซูเจ้า โคราปาเชเดเด โคราปาเชเดเด คาราปาคาราปาเช เทราปาโคราปาชาราปาการาปาชีเดเด โคราปาจาคาราปาเช ซาลาปาปาโคราปาเชเช พระเจ้าพระบิดา ขอพระเจ้าเทไฟ พระเจ้าเทไฟไปตัวของเขา เทไฟที่ของเขา พระเจ้าจุดไฟของเขา พระเจ้าทะลุทะลวง พระเจ้าให้เขามีความกล้าหาญ พระเจ้าให้เขามีความเชื่อมากขึ้น พระเจ้าขอไฟสัมผัสในหัวใจเขา พระเจ้าค่ะ ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมน อาการอุ่นๆ จงออกไป ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมน ขอบคุณค่ะพี่น้อง สรรเสริญพระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะที่มีใจให้กันค่ะ ก็วันหลังจะมาแบ่งปันกัน 8 นาทีที่มีใจให้กันค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ